สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ให้ดูว่ารถสามล้อลากพ่วง แรงขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะลาก ขี้ยางออกจากสวนเอาไปขายนะครับ ขี้ยางตัวนี้ก็ใส่เต็มเที่ยวแล้วก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยประมาณแปดร้อยกิโลได้ พ่วงเป็นพ่วงใช้ ล้อรถมาสด้านะครับ มีแหนบด้วย เดี๋ยวจะให้ดูแหนบ พ่วงพ่วงนี่ ตี เป็นราคาสร้างมาประมาณกี่บาท
ประมาณทำเองก็อยู่ประมาณ สองพันกว่าบาทเหล็กเก็บเหล็กเก่าๆมาซื้อเหล็กมากนิดหน่อย
อ๋อ อันนี้ก็ทำเองนะครับ มัน ราคาค่อนข้างถูกเพราะไม่ได้จ้าง ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเนาะ รวมล้อด้วยก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ เพราะว่าล้อนี่ใช้ล้อรถยนต์ แล้วก็ เป็นเหล็กแป๊บธรรมดาครับ แต่ว่า ค่อนข้างแข็งแรง นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองให้ให้ลากวิ่งดู มันจะมีขึ้นเนินมีลงเนินนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะดูว่าจะดึงไหวไหม ส่วนสามล้อตัวนี้ที่เคยออกคลิปที่แล้วไปนะครับ ก็เป็นเป็นสามล้อแบบ ใช้เพลานะครับ ก็ไม่ได้แต่งสวยอะไรหรอก เพราะว่าเอาไว้ใช้ในสวนโดยตรง ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ slow นะครับ แบบ มี slow กับ ไม่มี slow ก็เท่ากับเดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์ แล้วก็ slow ก็เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์รวมกันเป็น เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับ เราจะสังเกตว่าลากพ่วงเขาจะมียื่นมาข้างหน้า นิดนึงนะครับ เพราะว่า
ไว้กดล้อเข้าหลัง
จะได้
เอาน้ำหนักเอา
ถ่วงน้ำหนักให้ ไปกด ล้อข้างหลังของสามล้อนะครับ จะได้
น้ำจะฟรี
มีแรงในการยึดเกาะถนน เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงที่ทำยื่นออกมาไม่มี แล้วก็ไปบรรทุกไม้ แล้วปรากฏว่าขึ้นเนินและล้อฟรี ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เป็น ทำให้ยื่นมาข้างหน้าหน่อย อันนี้ใช้ประสบการณ์ เรียนรู้ <laughs> อันนี้ก็ ลองลากดูนะครับ โอ้ยแรงจริงๆครับ <laughs> อันนี้ใส่ใส่ slow เปล่า ใส่ slow เปล่า
ใส่
ใส่เอานี่วิ่งขึ้น slow หนึ่งมานะครับ
กดแล้ว
อันนี้ปลด slow แล้ว เดี๋ยวเราจะตามไปดูเขานะครับ โอ้ยวิ่งเร็วมากเลยตามไม่ทัน <laughs> อันนี้ก็ทางจะขึ้นเนินหน่อยนะครับ โอ้แรงจริงๆครับยาง ที่ยางนี่ประมาณแปดร้อยกิโลน่าจะได้นะครับโอ้ดึงสบายๆเลยครับ อันนี้ไม่ได้ใส่สโลนะครับวิ่งทางเรียบ ก็วิ่งค่อนข้างเร็วครับประมาณ สามสิบสี่สิบ ได้ ก็อาจจะ ถ่ายให้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากขี่รถมอเตอร์ไซค์คนเดียวถ่ายคนเดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนลงเนินจะ ลงเนินลำบากไหมเพราะว่าเนินที่จะลงนี้ค่อนข้างชัน แล้วรถมีน้ำหนักมากนะครับ โอ้ลงเนินสบายเลยครับ พ่วงพ่วงไม่ไม่ดันเลยนะครับลงเนินสบายมาก แล้วเดี๋ยววิ่งไปอีกแป๊บหนึ่งจะมีช่วงขึ้นเนินนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า ช่วงขึ้นเนินเขา เขาจะเป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าวิดีโอทำให้เวียนหัวก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากขับมือเดียวถ่ายมือเดียว อันนี้ขึ้นเนินแล้วนะครับ โอ้โหขึ้นสบายเลยครับ <laughs> ประมาณเกียร์สองครับขึ้นเนินโอ้โหสบายเลย ไม่ต้องไม่ต้องใส่สโลว์เลยครับ เนื่องจากรถค่อนข้างมีแรงส่งอยู่ นี่ก็ลงเนินอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นเนินข้างหน้าเป็นเนินค่อนข้างสูง แต่ว่าเป็นถนนลาดยางนะครับ ก็ น่าจะไม่น่ามีปัญหา ตรงนี้ก็คลานนิดนึง เนื่องจากเขาทำลูกคลื่นไว้นะครับ อ๋อ อันนี้ขึ้นเนินแล้วนะครับ โอ้ขึ้นเกียร์สามเลยครับ แน่นอนจริงๆ เกียร์สองอ๋อ ขึ้นเกียร์สองแล้วครับ อันนี้ขึ้นเกียร์หนึ่งแล้วครับ เกียร์หนึ่ง speed โอ้หนักพอสมควรครับ <laughs> โอ้ อันนี้ใส่ slow แล้วครับ ปรากฏว่าขึ้นไม่รอดครับ เนื่องจากคงจะเครื่องอยู่ที่ประมาณร้อยสิบซีซีก็เลย ลากไม่ไหวนะครับ ต้องใส่ slow โอ้วิ่งเร็วมากเลยนะครับ ประมาณหกเจ็ดสิบได้ เพราะต้องส่งเนินครับ อันนี้ส่งเนินมาสบายเลยครับ แน่นอนจริงๆ ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะมีคลิปหน้าดีๆ จะได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ